บางสิ่งในชีวิตมันดูยากเมื่อตอนเริ่มต้น แต่บางสิ่งในชีวิตกำลังทำอยู่ก็ดูยากเมื่อกำลังทำไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณให้ความหมายกับมัน มันจะยากไปหมดครับ สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่มีคุณค่าและทรงพลังถ้าคุณไม่ได้ให้ความหมายมัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ความหมายหรือ meaning เนี่ยเป็นสิ่งที่ NLP นะครับให้ความสำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ให้เปลี่ยนไปที่ความหมายก่อน ยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยปัญหาที่ฉันเจอในวันนี้ ฉันจะตีเป็นบวกได้อย่างไร ไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาหาคุณกี่ครั้ง คุณตีบวกตีบวกให้ความหมายบวกครับ และแน่นอนครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่ามีปัญหามาแล้วคุณสามารถตีบวกได้ตลอดตีบวกได้ตลอด คราวนี้นะครับปัญหาก็จะไม่ค่อยเข้ามาหาคุณแล้วครับ เพราะว่าเฮ้ยเอาส่งปัญหาไปให้คนคนนี้ทีไรเนี่ยคนคนนี้ก็แบบรับมือได้ตลอดเลยอะเฮ้ยเบื่อแกล้งมันแล้วมันไม่ร้องไห้อะแกล้งมันแล้วมันไม่เสียใจไปหาคนอื่นดีกว่า นั่นแหละครับคือสิ่งที่ปัญหาทำและนี่เป็นเรื่องเล่าที่เปรียบเปยให้คุณฟังครับว่า ถ้าเราไม่แบบโอเค ปัญหาฉันเป็นคนละพวกกับแกฉันไม่ใช่พวกเดียวกันกับแก ถ้าคุณทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราควรจะทำนะครับ อย่างเช่นสมมติถ้าเราเครียดเรื่องเงิน แล้วเราแบบ <laughs> เสียใจเรื่องเงินนะครับ อันนี้นะครับปัญหาจะแบบรุมสกรัมคุณเลย แต่ถ้าคุณแบบโอเค ถ้าเกิดว่าฉันมีปัญหาเรื่องเงิน ฉันจะฝึกบริการบริหารจัดการเงินใหม่ ฉันจะออมเงินเยอะกว่าเดิม ฉันจะทำงานหนักมากกว่าเดิม ฉันจะหารายได้เยอะมากกว่าเดิม ฉันรวยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นครับปัญหาก็จะเริ่มงงครับอ้าวมึงไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลยเหรอ <laughs> แล้วคราวนี้ครับปัญหาก็จะไปเล่นกับคนอื่นครับ ไปเล่นเกมชีวิตกับคนอื่นยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นคุณทำได้ไหมครับ ในสิ่งที่ว่าป้าบอกกลับขั้วนะครับ กลับขั้วนะครับ ที่จะต้องเป็นนะครับโดยการตีความหมายใหม่ เจอปัญหาตีบวก เจอปัญหาตีบวก หรือเจอเรื่องดียิ่งตีความหมายบวกเข้าไปใหญ่ว่าเฮ้ยสิ่งนี้ดีมากเลย หรือถ้าเจอปัญหาเรื่องนี้ทำให้ฉันเก่งการเงินมากขึ้น เรื่องนี้ทำให้ฉันกล้าพูดมากขึ้น อันนี้เป็นต้นนะครับ คุณทำได้ไหมถ้าคุณทำได้พิมพ์ทำได้ใต้คอมเมนต์ครับโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ